สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ เราก็ยังขอบคุณพระเจ้า เพราะ พระเจ้ายังปกป้องคุ้มครองอารักขาเรา ในเช้าวันนี้ผมอยากจะ มอบพระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาล ในพระธรรมสดุดีบทที่91ครับ พระธรรมสดุดีบทที่91มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า และนี่คือคำอธิษฐาน เมื่ออ่านพระคัมภีร์ให้พี่น้องฟังนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่จะรับฟังด้วยจิตใจแห่งการอธิษฐานจิตใจแห่งการขอบพระคุณ มั่นใจ ในการปกป้องของพระเจ้าครับ ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์ จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากกับของพรานนก และพ้นจากโรคภัยร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความซื่อสัตย์ของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือความหายนะ ซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่ขวามือของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน ท่านจะเพียงเห็นกับตาตัวเอง และเห็นการตอบแทนคนอธรรม เพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่าน ไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่าน ไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่าน เพราะพระองค์ จะทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู พระเจ้าตรัสว่า เพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเรา และเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยกู้เขา และให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเรา อาเมน พี่น้องครับ นี่คือคำอธิษฐาน นี่คือ ความมั่นใจ ที่เรามีกับพระเจ้า เป็นความเชื่อ ในการปกป้องของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของบรรดาลูกของพระองค์ เป็นความมั่นใจ และเป็นความหวังครับ ที่พวกเราจะ ไม่เป็นอะไร ในช่วงโควิด -19 นี้ และเราต้องทำอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง และชุมชนคริสตจักรของเรา ให้ทุกคนที่จะ ปลอดจากโรคนี้ การละเลย หรือการไม่ใส่ใจ เป็นการปัดความรับผิดชอบ และตัวเองนั้น จะเป็นผู้ที่นำเชื้อหรือเปิดโอกาสให้เชื้อโรคเข้ามาทำร้ายทำลายสุขภาพของพี่น้องคนอื่นๆ สมาชิกในครอบครัวบุคคลที่เรารักหรือแม้กระทั่งตัวเอง พี่น้องครับผมอยากจะฝาก แนวคิด หรือความคิด3ประการครับ ประการแรกคือ เราต้องตื่นตัว แต่อย่าตื่นตูม ประการที่2เราต้องตระหนัก แต่อย่าตระหนก ประการที่3เราต้อง ระวัง แต่อย่าระแวง ภาษาไทยก็มีความสวยงาม ตื่นตัว อย่าตื่นตูม ตระหนัก อย่าตระหนก ระวัง อย่าระแวง เราต้องมีความสมดุล ระหว่าง คู่3คู่นี้ พระคัมภีร์สดุดีบทที่91ก็สอนเรา ให้เรา ตื่นตัว ให้เราที่จะรู้ว่า ภัยอันตรายของโควิด -19 หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเราต้องตื่นตัวครับ เราต้องมีความรู้ในการป้องกันตัวเอง ป้องกันชุมชนป้องกันคนอื่น พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าประชากรของเราตายเพราะขาดความรู้ เราต้องตื่นตัวที่จะแสวงหาความรู้ ความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่เฟกนิวส์ ในขณะเดียวกันครับเมื่อเราตื่นรู้เราตื่นตัว เราต้องไม่ตื่นตูม การตื่นตูมคืออะไรครับ ก็คิดถึงกระต่ายตื่นตูมนะครับก็คือเกิดความรู้สึกร่วมกันหลายหลายคนในเชิงลบครับ และการตื่นตูมนั้นก็ทำให้เกิดการระแวง การตระหนกตื่นตระหนก เราต้องมั่นใจว่าเราอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระเจ้าของเราเป็นที่ลี้ภัยของเราเป็นป้อมปราการของเรา เป็นผู้ที่เราไว้วางใจ พระองค์ท่าน ประการ ต่อไปก็คือเราต้องตระหนักว่า พระเจ้าจะช่วยกู้เรา จากโรคภัยร้ายแรง พระเจ้าจะทรงปกเราด้วยปีกของพระองค์ และเราจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ครับ เราต้องตระหนักว่า พระองค์เป็นโล่ที่ป้องกันภัย โล่ในที่นี้คือโล่ใหญ่ครับ และพระคัมภีร์กล่าวว่าดั้งในที่นี้ก็คือโล่กลมเล็กๆไม่ว่าจะเป็นภัยใหญ่หรือภัยเล็ก พระเจ้าของเรา เป็นโล่และเป็นดั้ง เพราะเหตุความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่เรารู้จัก เราต้องตระหนักว่า พระองค์พระเจ้าของเรานั้นสัตย์ซื่อ เราจะไม่ ตื่น ตระหนกครับ เราจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือ เรา กลัว เราตระหนกตื่นตระหนกโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือความหายนะที่ทำลายในเที่ยงวัน พี่น้องครับเราจะ ระวังแต่ไม่ระแวงครับ เพราะว่า พระยาเวห์เป็นผู้ ที่ช่วยเรา เป็นที่ลี้ภัยของเรา เป็นที่พักพิงของเรา เราต้องระวัง ตัวเอง อย่าให้เหตุร้ายมาใกล้เต็นท์ของเรา พระเจ้าจะบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ ให้ระแวดระวัง ทางในทุกทางของท่าน พวกเราเองนั้นก็จะต้องระแวดระวัง ในทุกทาง ที่เรา มีโอกาสจะติดเชื้อ ที่เรามีโอกาสที่ทำให้คนอื่นติดเชื้อ ที่เราจะมีโอกาสอาจจะทำให้ผู้อาวุโส ที่เรารักและเราเคารพนั้นตกอยู่ในสภาวะอันตราย การที่เราจะไปถึงการตื่นตัว แต่ไม่ตื่นกลัวไม่ตื่นตูมการที่เราจะไปถึงการ ตระหนักแต่ไม่ตระหนก การที่เราจะไปถึงการ ระวัง การระแวดระวัง เราจะไม่ระแวง แต่เราจะมีความสมดุลระหว่าง3คู่นี้ ก็คือเราต้องมั่นใจในความรักครับ พระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเรา และเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเรา พี่น้องครับ เงื่อนไข ในข้อที่ 14 ของสดุดีบทที่ 91 ก็คือเราต้องรักพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเรา พี่น้องครับ การที่เราเองจะได้รับการช่วยกู้ ช่วยให้พ้นภัย เราจะได้รับการพิทักษ์รักษา เราร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าจะตอบเรา เราอยากจะให้พระเจ้าอยู่กับเราในยามยากลำบาก เราอยากจะได้รับการช่วยกู้ เราอยากจะมีชีวิตยืนยาวชีวิตที่อิ่มใจ พี่น้องครับ คำถาม ในเช้าวันนี้มีอยู่คำถามเดียวครับ คือว่าเรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด แล้วหรือยัง พี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าเพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เพราะเขารักเรา เราจะช่วยเขาให้พ้นภัย เราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เราได้ยกพระเจ้า มาตั้งอยู่ตรงหน้าเรา เราได้ยกพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เราได้ติดตาม พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ เราได้มอบกายถวายใจ กับพระองค์ พี่น้องครับขอให้เราตอบสนองต่อพระวจนะพระเจ้าสดุดีบทที่ 91 นี้ ด้วยความเชื่อครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเรารักพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเราให้พ้นภัย พระเจ้าจะพิทักษ์รักษาเราไว้ ถ้าเรารู้จักพระนามของพระองค์เรารู้จักพระองค์ อย่างที่พระองค์ทรงเป็น พี่น้องครับ เมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้า เรารู้จักพระเจ้า พระเจ้าจะตอบเรา พระเจ้าจะอยู่กับเราในยามยากลำบากครับ พระเจ้าจะช่วยกู้เรา และให้เกียรติเรา พระเจ้าจะให้เราอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และเราจะเห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าที่มีต่อ ประชากรของพระองค์ครับ ขอให้โควิด -19 ที่โจมตีเรา โจมตี ประเทศของเราโจมตีคริสตจักรของเรา ในครั้งนี้ จะเป็น สิ่งที่ท้าทายความเชื่อของเราที่มีต่อพระองค์ ความหวังใจ ในพระวจนะ ในคำสัญญาของพระองค์ และในความรัก ที่พระองค์มีต่อเรา และที่เรามีต่อพระองค์ครับ อาเมน